มีโอกาสไหมครับที่ยุคต่อจากนี้ไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรายังมีชนาธิปมีธีรศิลป์มีธีราทรที่โผล่ขึ้นมานะ
อือฮึ
มีโอกาสไหมครับว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะมี J2 มุ้ย2อุ้ม2ที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่ารูปแบบของการพัฒนามันยังเป็นแบบนี้อยู่
อืม
คือสำหรับผมอะคือทุกคนอะไม่จำเป็นต้องมาเหมือนเจพี่มุ้ยพี่อุ้มหรอกครับทุกคนก็
อืม
มีความเก่งในแบบที่ตัวเองเก่งแบบที่เราเป็นอะเพียงแต่ว่าเราจะหาจุดที่เราเป็น
ครับ
character ของตัวเองได้ยังไงคือฟุตบอลสมัยใหม่มันจะเริ่มบีบคั้นเราเนี่ยไม่ให้เป็นตัวเองมากขึ้นเพราะว่ามันจะใส่ระบบค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตอนเด็กเนี่ยเราจะทำไงให้เขาได้มีจินตนาการในการเล่นให้มากที่สุด
ครับ อืม
ให้เขาได้เอาสิ่งที่เขาซ้อมเนี่ยมาใช้ในสนามจริง แล้วก็ค่อยๆใส่วิสัยทัศน์ให้เขาไปวิธีการเล่นแบบเป็นทีมให้เขาเข้าใจเมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้นไงมันมีการใช้จินตนาการในการส่งรับแบบเลี้ยงใส่ skill
ครับ อืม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 
โดยที่มันเป็นเสน่ห์ในแบบสมัยก่อนสมัยนี้มันมีเรื่อง physical เนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากครับถ้าคุณมี
ครับ
physical ที่ดีคุณมีพื้นฐานในการรับส่งบอลที่ดีเนี่ยและคุณเข้าใจฟุตบอลเนี่ยเข้าใจในรูปแบบในการเล่นเนี่ยคุณเล่นได้แล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้ฟุตบอลมันเปลี่ยนแล้วมันก็จะเป็นจับให้ขยับไปในจุดนี้จุดนี้ใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราจะเจอในรูปแบบไหนให้เจอได้ไวขึ้นดีกว่า
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเขาเก่งขึ้นถ้าเขามีลีกที่ดีเนี่ยและนักฟุตบอลในลีกเนี่ยทุกทีมเลยในโรงเรียนอ่ะโหเคี่ยวเข็นเก่งกันเพิ่มเติมอ่ะเราก็จะเจอช้างเผือกเร็วขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็พอมาเจอช้างเผือกมันไม่เกี่ยวกับการ
อ่า
ต้องเก็บตัวเร็วเก็บตัวแบบมีเวลาหรือว่าอะไรผมว่า
อืมอืม
มันเกี่ยวว่าเราอะ ให้เขาเจอ สภาพแวดล้อมแบบไหนถ้าเขาเจอสภาพแวดล้อมแบบไปอุ่นเครื่องกับทีมที่เก่งตลอดเก่งตลอดเก่งตลอดอ่ะ ผมรู้สึกว่าอุ่นเครื่องแพ้ ในฟุตบอลเด็กมันไม่เป็นไรหรอกแต่เขาจะได้รู้ว่า และพวกเราอ่ะที่เป็นคนที่จะพัฒนาพวกเขาเนี่ยเราก็จะได้รู้แก้ไขทันไงครับเพราะเราแก้ไขให้เขาตอนเป็นเด็กเนี่ยมันแก้ไขได้
อ๋อ อืม ให้ไปเตะเสริมกระดูก
เราก็จะรู้ว่าเขาใช่ว่าแต่เราอุ่นเครื่องกับใครอุ่นเครื่องกับ แถวบ้านเราอ่ะ
อืมอืม
คือผมไม่ได้มองว่าแถวบ้านเราไม่เก่ง
อืม
แต่ผมแค่อยากให้เขาได้เจอคนที่เก่งกว่าแบบมากอ่ะ
ครับ
อืม แต่คราวนี้
คือแพ้ไม่เป็นไรแต่คุณต้องมีวิธีการที่จะไปสู้กับเขา
<laughs> ที่ อ่า